รังไข่ขึ้นชื่อว่ารังไข่ก็คือเป็นแหล่งที่ สร้างไข่ผลิตไข่นะคะ ไข่ ของผู้หญิง จะตก เดือนละ1ใบ ถ้าตามปกตินะคะ จะสลับกันสองข้างนะคะ เดือนนี้ฝั่งนี้อีกเดือนหนึ่งก็อีกฝั่งหนึ่งสลับกันไปสลับกันมานะคะ ไข่ เมื่อ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ปัญหาเด็กและครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง หรือโรค AID ทั้งที่เป็นผู้ติดเชื้อ HIV หรือพ่อแม่เสียชีวิตจากสาเหตุนี้ จนต้องกลายเป็นเด็กกำพร้า เป็นปัญหาสำคัญที่มีมานาน หากแต่ยังไม่ได้รับการใส่ใจจากสังคมเท่าที่ควร อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าหลายฝ่ายพยายามหาทางออกให้กับปัญหานี้ ด้วยการกีดกันพวกเขาออกจากสังคม การแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้เป็นทางออกที่แท้จริงหรือไม่ แล้วอะไรคือการแก้ไขที่ยั่งยืน วันนี้รายการเปิดม่าน lanna มีมาให้ชมค่ะ
คือเด็กได้รับผลกระทบจากโรค AID เนี่ย มันเหมือนกับ สิ่งที่เรามองอยู่ทุกวันแต่เราไม่เห็นนะครับ ก็ ยกตัวอย่างง่ายๆถ้าเราเดินเข้าไปที่โรงเรียนประถมศึกษา ของท้องถิ่นเนี่ยนะครับ อันนี้เน้นที่เป็นท้องถิ่นนะครับ ไม่ใช่โรงเรียนเอกชน ไม่ใช่โรงเรียนในเมืองเนี่ย ก็จะพบว่าประมาณ 6-10% ของเด็กนะครับ ซึ่งเป็นเด็กได้รับผลกระทบ ซึ่งอันนี้เราจะต้องไปเจาะลึกข้อมูลดู นี้แนวทางในการช่วยเหลือของมูลนิธิตอนนี้เนี่ยก็เน้นการที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับระบบการทำงานของโรงเรียนและชุมชนนะฮะที่จะสามารถดูแลเด็กโดยการระดมความร่วมมือทรัพยากรของชุมชนเนี่ยที่จะมาดูแลเด็กให้เป็นเรียกว่าเป็น safety net นะฮะเป็นเครือข่ายความปลอดภัยอันดับแรกของเด็กนะครับ ซึ่งก็ต้องเริ่มตั้งแต่ดูแลจากเด็กในครอบครัวนะครับ
เด็กชายภัสกรฟองแก้ว หรือน้องโตเต้ เป็นอีกหนึ่งรายที่โชคร้าย และต้องตกอยู่ในสภาพกำพร้าตั้งแต่ยังเล็ก หลังจากที่พ่อของน้องโตเต้เสียชีวิตเพราะล้มป่วยด้วยโรคฉวยโอกาส เชื้อราขึ้นสมอง แม่ของน้องโตเต้ก็ถูกสังคมตั้งคำถาม และแสดงความรังเกียจ จนแบกรับความกดดันไว้ไม่ไหว จึงหนีกลับคืนสู่บ้านเดิมในภาคอีสาน ภาระในการเลี้ยงดูหลานจึงตกอยู่กับปู่และย่า แม้ทั้งสองจะมีอายุมากกว่า 60 ปีแล้ว แต่ทุกวันนี้ก็ต้องออกไปทำนาหรือรับจ้างทำงานทุกอย่าง เพื่อให้มีรายได้มาประทังทั้ง3ชีวิตที่เหลืออยู่ในบ้านหลังนี้
ปู่กับย่า พ่อก็ตายไปเมื่อปี39แม่นก็ แม่หลังจากนั้นก็แม่นก็อัน อยู่กับลุงได้ กี่ปี4 ปี4 ปีก็กลับบ้านนั้นไปขอนแก่นว่ะบ้านขอนแก่นเนาะก็มาหาแอวหาลูกกันแล้วมากันแล้วมาหาลูกกันแล้วเคยไปกล้าไปขายเนาะเอาข้าวโพดไปขายเนาะปีนั้น ก็เตก็น้อยอยู่เนาะ เอาไปขายโรงเรียนก็เป็น ไล่ว่าหอยอัน เอาข้าวโพดไปขายโรงเรียนเนาะไล่ ตูเต้นี่มันจะติดติดแม่กับมันมาขายว่าเมยถ้าไปตีโตถ้าเลิศมันโตเลิศก็มีอ่ะไปเขาเฮนตีอันศูนย์เด็กนะศูนย์เด็กเล็กนะ พ่อก็ย้ายอันออกเฮนไปว่าตูเต้มันจะขี่คบนี่ อยากมันยากเขาโกอันตูเต้ไป กัดลูกน่ะคบแขนคบหยังตูเต้มันเยอะนะ มันตึงตะน้อยมาโลกมันจะเยอะไป ตั้งเด็ก
พ่อผมตายตอนผมเด็กๆครับ แม่อยู่ขอนแก่นครับ
ไปนี่อย่างพุ่น
มีน้องแล้วครับ
ฮะ
มีน้องแล้วครับ
มีน้องแล้ว
เดี๋ยวเขายังว่าผม เดี๋ยวเขายังว่า ผมอ่อนแอครับ ไม่รังเกียจเขาเพราะเขาก็เล่นเป็นเพื่อนผมครับ เขาชอบตีผมครับ เล่นกันแล้วตีกันครับ เพราะเขารังเกียจเรา คืออภัยเขาอะ
ไว้บอกโคตรกะ
ปะตึงนี่จะมีปัญหา ตรงปัญหาเรื่องโรคเอดส์ตอนนั้นมันกำลังฮิตมากแล้วมีละอ่อนจะมีได้รับผลกระทบที่เยอะมากเลย ลูกก็ได้รับความเดือดร้อนเนาะอยู่กับปู่อุ้ยตายายอะแล้วตอนนั้นมันก็มีการรังเกียจกันเหมือนกันเพราะว่าละอ่อน บ่ได้เข้าหูตรงจุดถึงจุดนี้ ว่าพอดีระยะหลังนี้ก็มีหน่วยงานมูลที่รักเด็กเข้ามาเนาะ ก็คือเข้ามาช่วยเหลือเราหลายๆด้าน เอาครูไปอบรมเนี่ยค่ะครูก็จะสามารถมีความรู้ในการเข้าใจละอ่อนนะเนาะ มีความรู้ที่ว่าจะช่วยเหลืออ่อนด้านใดพ่อง แล้วเปิ่นก็เอาครอบครัวไป สัมพันธ์ที่น้องอันไปเข้าที่
กิจกรรมครอบครัวสัมพันธ์
ทำให้ผู้ปกครองเนี่ย เข้าใจละอ่อนตัวแล้วละอ่อนก็ สามารถที่จะ บ่มีการล้อเลียนกันบ่มีการที่ว่าจะรังเกียจเนี่ยนะละอ่อนก็สามารถอยู่ด้วยกันได้เหมือนปกติทั่วไปเลยละอ่อนไปเดี๋ยวนี้นะคะละอ่อนก็มีสภาพจิตใจที่ดีขึ้นนะผู้ปกครองก็ เข้าใจในตัวลูกนะคะ
ท่านผู้ชมคะ ลำพังเพียงใครคนใดคนหนึ่ง คงไม่สามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้หมดไปได้ หากแต่สิ่งสำคัญก็คือ ความร่วมมือของทุกคน ทุกหน่วยงานในท้องถิ่น ที่จะทำอย่างไรให้คนในชุมชนเข้าใจ และรู้สึกเห็นอกเห็นใจ จนเกิดการร่วมมือกันแก้ไขปัญหา
ยังว่าไป อบรมอีกก็ออกมาก็ตึกก็ไปแอวละอ่อนห้องไอ้กะ ผ่านไปผ่านมาตึกก็แวะแอวหา บางครั้งนี่ไปแอวละอ่อนมันละอ่อนมันขาดความอบอุ่นเนาะ มันก็ลึกก็ลึงพอ มันจังอยู่ใดอ่ะ อ่อนมันก็ตามวัยของมันเนาะ แม่ อันหมู่เพื่อนๆนะว่าง
อืม
โอมว่าอัน
มีละอ่อน
โอมเป็นเอดดีหรอ น้องโอมต้องน้อยใจน้องโอมติดเป็นนี่เนาะ
อนาคตของหลานก็ใครมันเฮ็ดสูงๆมันช่วยเหลือตัวเองมันได้เนาะเวลายายมัน ตายอย่างก็ดีมันเลี้ยงตัวมันกลุ่มเองกะ ใครไม่เห็นสูงๆนะกะยังน้องนะกะ ใจนะถ้ามันจะชูงถึงไหนก็หัว เอามันว่าเนาะ
ใส่ใจของ
ฝากออมทรัพย์ซื้อขนมกินครับ
มีตังในออมทรัพย์ต่อได้แล้วมั้ย
3,000 ผมได้ทุนครับเอาเลยฝากธนาคาร
แล้วจบป.6 แล้วจะไปเรียนต่อที่ไหน
ครับก็เรียนม.1 เนี่ย
อ๋อเรียนต่อนี่
ตะกี้บอกว่าช่วยป่อช่วยแม่ไปเฮียนละอีไหว
ครับจบ
อ๋อจบม.3
ครับ จบม.6 จบปริญญาอะไรนะครับ
นี่
ปัญหาที่เกิดขึ้นกับเด็กและครอบครัว ที่ได้รับผลกระทบจากโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง หรือโรคเอดส์ เป็นเพียงปรากฏการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงสภาพสังคม ที่ขาดกระบวนการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกัน ระหว่างผู้ที่มีโอกาสกับผู้ที่สูญเสีย พวกเขาเหล่านี้จึงเป็นเพียงผลพวงของปัญหาที่เกิดขึ้น แต่ไม่ใช่ตัวปัญหาที่แท้จริง หากเปรียบเทียบดูแล้วผลกระทบจากโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง หรือโรคเอดส์อาจไม่ใช่เรื่องโชคร้ายของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่ง หากแต่เป็นเรื่องที่ผู้คนในชุมชน สังคม ต้องตั้งคำถาม และหาคำตอบในการแก้ไขปัญหาร่วมกัน วันนี้ถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่เราทุกคนจะช่วยกันดูแล และเปิดโอกาสให้เขาเหล่านี้ ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และอยู่ร่วมกับทุกคนในสังคมได้อย่างมีความสุข กลับมาพบกับรายการเปิดม่าน lanna ได้ใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ